ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ป้าว่าเอานี่ ยังว่าอยู่
ตอนนี้เราอัปเดตล่าสุดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากออกค่ะ
ยกถังแข็งอีกพี่เสือ
ที่แน่ๆต้องย้ายรถ
อืม
แข็งไว้ถังแข็ง
ป้าไทยบ้านออกก่อน
เอาย้ายรถป้าใจบ้านออกก่อนเร็ว
สวัสดีนะคะ
อุ้ย นี่ไงขนมแอดมินน้อย
ย้ายอีกแล้วย้ายอีกแล้ว
ฮะ
นี่ไง
กี่แล้ว
อ๋อ
แม่น้องมิวนะคะ
ว่าดึงออกมาข้างนอกเนี่ยที่เดียวด้วย
แอดชัยเรียกทำภารกิจ ด่วน
หลังไว้ของ
คืออะไร
ยัง
ย้าย
เป็นห่าเลยวะ
ไม่ติดบอก
อันนี้หม้อใคร
อ้าวหมดไอ้หมวกไอ้โม่งลุงอยู่นี่เด้อ
เอ้าก็มันอยู่ตรงนั้น
ลุงใส่ไอ้โม่ง
อันนี้ไปไว้ตรงไหน
ไม่ใช่หนูไม่
อันเนี้ย
ไปไว้ข้างบ้านเหลืองก็ได้เนาะ
ข้างบ้านเหลืองบอกเออใช่
ไปไว้ข้างบ้านเหลือง
ไม่ผมย้ายแค่เก้าอี้ชุดเนี้ย
ใช่ใช่ ฮะ
กับ
ถึงน้ำเหรอ
ขวดน้ำอ่ะ
อ๋อถึงเหล็กนี้ถึงเหล็กนี้
ใช่พี่เสือเล็งแนวจากเหล็กมาหาผมยืนเนี่ย
งั้นเราก็เอาไว้ตรงนี้แหละ
ยืนแนวเนี่ย ใกล้ๆกันนั่นเอง
เอารถออก
มันจะมีแค่เก้าอี้ชุดนี้แหละเนี่ยที่มันติดพายาไม่ติดหรอกเอ้ยพายาออกมาหน่อยนึงอยู่ก็เวลาฉาก เดี๋ยว ขึ้นเลยครับ ใหญ่เขาเขียนที่หา ไปใส่นอกพยา
ถ้าเรียงด้านนี้จะเกะกะไหมปัจจุบัน
เก็บกระเป๋าได้หนึ่งใบ
มันเยอะไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เชื่อผมได้ไหม
ฮะ
หายายก็
เป่าไฟเด้
เดี๋ยวเพื่อนจะได้ให้เอาออกไปฝึกเลยแต่
อ
เก็บได้แล้วเอาไปใช้แล้ว
คือมาถามมึงที่เดียวโอ๊ย ไม่ยาไหม
ของพ่อนี่แหละ
คือมาถามเพื่อนว่าจะไปใส่
เอาไปไว้ตรง บ้านเจ้าฟื้นมา
ตรง บ่า
เอาอะไรไปไว้น้ำเหรอ
เอาไปไว้ตรงไหน
โอ้เสือคอครุมาใส่ตะปูหน่อย
น้ำเหรอ
บัวพายาเดี๋ยวนั่นนะพายาขา
ครุนั่นแหละ
แล้วน้ำนี่เลยค่ะ
น้ำมัน น้ำดึงออกมาแค่สองแถวนี้เอาออกมาแค่นี้เองเพราะว่าเรียงเสาอยู่นี่
งั้นเราก็เชิญขึ้นนี่เลย
ได้ เดี๋ยวเวลาก่อได้นี่เสร็จแล้วค่อยมาก่อตรงนี้ค่อยเอาออกมาอีก
เทิน
ค่อยย้ายอีกรอบนึง
เทิน
เก้าอี้ก็เอาไปตากแดดอย่าเพิ่งไปเปิดน้ำนะ ตอนแรกคุณล่ะ เพราะผมอัดทอมาอยู่ ชั่วโมง2 ชั่วโมงพอดีให้มันหลบไม่นานหรอก
อีกแพ็คหนึ่ง
เรายกเก้าอี้ออกใช่
เติม
ดีนะมื้อเช้าเห็นไหม
ไหมหรือว่าไง
อีกแพ็คหนึ่งเติม
ดีนะที่ไม่ทำการก่อก่อน
ไว้ตรงโน้นครั้งนะเดี๋ยวก็เติม
เรายกอันนี้ออกบอก
เราเอาไปตากแดดเลยก็ได้
ค่ะ
ที่ไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
เอาไว้แอบนู้นก็ได้เดี๋ยวค่อยเติม
อ๋อ
เพราะมันโล่งนั้น
แล้ว
ไป มาช่วยพี่นี่เลยเก้าอี้ อยู่ตึกแจงชั้นบอก
ช่วยกันยกเก้าอี้ประมาณ 4-5 คน
อยู่ตึกแจงชั้นบอกเกิด
ประมาณ4-5 คนเลยบอก
สี่หาคน เก้าอี้ตัวนี้เขาจะได้ใส่อยู่เนี่ย
เดี๋ยว
ต้องเอาไปวางแล้วเอาไปล้างทีเดียวเลยนะเอาไปใช้ได้ให้คนนั่ง ต้องยกมาหมด
ยกไปไว้ตรงสระน้ำเก่า
อ้าว ไป
โอ้ my god
อันนี้อย่างนี้ ปลาอย่างนี้
ยังไง
อันนี้อย่าง
ช่วยแจงจ้ะ ตัวเนาะตัวเนาะเอาไปไว้ตรงนั้น
โอ้ไฟ LED โอ้ไฟ LED เหรอ
โอ้โห
ถ้าเป็นไฟอ๋อไฟ LED แบบเปิดปิด ไม่รู้แล้ว สวิตช์ปิด LED แบบเปิดปิดเปิดล้างนะ
ตั้งกล้องพี่ไป
หนึ่งสอง
ไปสองคนได้อยู่
พูดเหรอ
ก็น่ะก็พี่เดินมาจากมันเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ยาลง
ก็เนี่ย พี่เดินมาจากมันเมื่อกี้เนี่ย แต่พี่คิดว่ามันอยู่ตรงนี้ไง
เพราะว่าเวลาเราฉาบฝั่งนู้นด้วยด้านนอกด้วย ด้านนอกล็อกด้วย
หลายบ้านเลย
หาหมองไว้ที่เดียวรอดพญาจะมาเก็บหลายเทีย หรือต้องถ้าคุณโยมมาเดี๋ยวก็ต้องเก็บไปอีก
โอ้เรา
เอาไว้ไหนล่ะ
จ้ะ จะพูดไปใส่ ด้วย
My God no sorry okay I know
ไม่หนึ่ง
พญาหาคนที่เดียวไม่มีอะไร
ตรงนั้นก็เอาโต๊ะแดงไปว่างแล้วเนาะ
เพราะว่าเราเคลียร์พื้นที่ให้แอดชัย
ไอ้ย่าไว้ใส่พญา
ก่อนะก่อบล็อก
หน้าดิน
ตามที่ไว้ตรงไหนก็ตามที่ เห็นที่ชอบ
คิดว่าเอาไว้ตรงไหนทุบพญา
ถ้าโต๊ะแดง
ย้ายเถอะ เดี๋ยว คนละเล็กคนละน้อยไป
เออ เพื่อ
เฮ้ย
ลอย
คุณนึกว่าติงู อุ้ย ตกใจหมดเลยค่ะทุกคน
เจออะไร
จิ้งเหลน
โอ
โอ้้ย
แค่จิ้งเหลน
โอ้โหตกกระมาตกกระจำหมดเลย
ไม่ใช่งูสักหน่อย
ครับพี่น้อง โอ้โหมันเห็นหางมันแม่
มันจับได้กินได้
เฮ้ย อุ้ย
บอกแล้วเมื่อเช้าเนี่ย บอกว่าเอาสองนิ้วใส่เด้อ บอกแล้วเมื่อเช้าซ่อมผมจะเจาะใหม่ผมวางให้ดูเฉย มันไม่เอาสเต็ปนะ เหลือคือ300ไปเนี่ย ไอ้ท่อนิ้วมันคือมันมีอยู่แล้วอยู่นู่นบ้านยาที่เห็นแล้วเต็มเลย ผมไม่ไปซื้อมาเสือ วันนั้นลองดูแล้วมันหยอกแหวนไม่ได้ไม่
ทุเรียนมาจากไหนออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไป
หลบไปหลบไปเขาจะทำงานปะ ไปที่อื่น
ป้อมบอก
แล้วบ่คิดว่าแล้วบ่ย้ายไปไว้หั่น หมดแล้ว
แล้ว
ไม่ลุงแกจะบังไอ้ตรงนั้น
โอ้ ข้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ย้ายอีก
มันเป็นปกติอยู่แล้วล่ะ
เออเราจะได้คลิปย้ายเรื่อยๆ
มันไม่ได้อะไร
ถือว่าพรุ่งนี้ใหญ่อีก
เออเราก็จะได้คลิปย้ายอีกเรื่อยๆ
อย่า
โอ้ยแม่ต้นหยังนี่แม่
ว่าตรงนี้ป้าบอกว่าจะให้เอาออกให้หมด
แม่ต้นนี้หยังเนี่ย
ป้าจะทำเป็นกำแพงแล้วก็วางเวลา
ไม่ใช่มะขามป้อมบ่
โอ้โหตัวอะไรวิ่งตกกระเด็นเลย
เราทำโรงทานในที่ยืนมาตั้งนี้ด้วยเพราะว่า
มะขามป้อมไม่ใช่บ่
ตัวอะไร
ต้นหยังเนาะ